สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับป้าบุษคนเดิมอีกแล้วนะคะ วันนี้จะทำเมนูต้มข่าไก่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำได้เลยนะคะ ก่อนอื่นป้าบุษจะตั้งน้ำให้เดือดก่อนนะคะ แล้วใส่ข่าตะไคร้ แล้วก็หอมแดงซอยลงไปค่ะ แล้วก็ใส่ไก่ตามลงไปนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่กะทิลงไปค่ะ อันนี้ใส่หางกะทินะคะลงไป วันนี้ป้าบุษใช้กะทิกระป๋องนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเคี่ยวให้เข้ากันนะคะ ป้าบุษจะปรุงรสนะคะ ด้วยมะขามเปียก ผงปรุงรส น้ำปลา น้ำตาลค่ะ เสร็จแล้วเคี่ยวให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ชิมดูรสชาติค่ะ รสชาติโอเคแล้วเราก็ใส่เห็ดนะคะ ก่อนที่จะใส่เห็ดนะคะ เราจะต้องเช็คดูก่อนนะคะ ว่าไก่สุกหรือยังนะคะ เสร็จแล้วป้าบุษก็ใส่หัวกะทิลงไปค่ะ ต่อไปนะคะ คือขั้นตอนการใส่น้ำมะนาวนะคะ ควรปิดแก๊สก่อนนะคะ เพื่อที่ไม่ให้น้ำมะนาวมีรสฝาดนะคะ นี่ค่ะ ส่วนหอมที่เราใส่ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ จะเป็นหอมซอย ผักชี ผักชีใบเลื่อยนะคะ แล้วก็ใบมะกรูดค่ะ ส่วนพริกนะคะ ขึ้นอยู่กับความต้องการของเรานะคะ ว่าเราชอบรสชาติเผ็ดหรือเปล่านะคะ เป็นไงบ้างคะ เมนูต้มข่าไก่แบบบ้านๆสูตรป้าบุษนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เดี๋ยวป้าบุษมีเมนูแซ่บๆมาฝากอีกค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บาย